หาที่นั่งเลยลูกหาที่นั่ง ลูกให้ นี่แหละครับ นักแสดงเหล่านี้ผ่านสังเวียนมาเยอะ นี่ครับเสียงปรบมือดังๆครับเป็นกำลังใจ วัดเราแบบผมพากไปแล้วขนลุกไป ยกสนามแข่งมาแบบนี้พูดเยาวราชยังไม่ขนลุกขนาดนี้ดีใจครับพี่น้อง นี่แหละธรรมดาต้องยืนอยู่ที่วัดมอญราชคฤห์เก้าคืน พี่โชว์ปุ๊บผมมาเลยนี่ครับเราพี่น้องพี่ชายที่จะเป็นท่านคนแอเชิญยิ้มคุณบอลเชิญยิ้ม นี่เราไม่เคยทิ้งกัน รูปแบบของการแสดงวันนี้ให้พี่น้องจังหวัดนนทบุรีได้ดู ศาสตร์การแสดงของทางด้านสิงคโปร์รูปแบบของประเทศ สิงคโปร์ตอนนี้แพร่พันธุ์ไปทั่วโลกการแสดงเดี๋ยวผมจะบอกเวลาให้คะแนนจะให้ยังไง ผิดพลาดตัดเท่าไหร่ บางท่านยังไม่เข้าใจอยู่ คะแนนตั้งไว้100คะแนนกรรมการทุกคนที่อยู่ในโต๊ะแต่ละครั้งที่คุณเห็นเขาไม่ได้ให้คะแนนเขามาเพื่อตัดคะแนน คะแนนของคนแต่ละคนที่ยืนอยู่จะมีคะแนนของตัวเองเขาจะดูอากัปกิริยาของสิงโต สิงโตดีใจเป็นยังไงเสียใจเป็นไงการยกแบบไหนยกคากับยกวางบนบ่า วิ่งวิ่งยกยังไง นี่แหละครับการตัดคะแนนเขาไม่คะแนนแต่เรียนให้ทราบ กับการคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าของสถานที่และบรมครูเทพทุกพระองค์ สาธุสาธุท่านที่อยู่ตรงนี้ ใครได้ชมการแสดงการเชิดสิงโตเขาบอกผู้นั้น จะเป็นผู้ที่มีบุญตำราเขียนไว้ว่าแม้แต่กองสิงโตที่เราได้ยิน นี่แหละครับก็จะถือว่า ศาสตร์การแสดงของสิงโต เป็นมาอย่างไร นี่นะครับ การแสดงแบบนี้ เราได้ดูครับ คณะกรรมการจะเริ่มจับคะแนนตั้งแต่เสียงกลองขึ้น นะครับสิงโตตอนนี้เขาจะอยู่ในลักษณะการแต่งตัว นะขยับการแต่งตัวให้ดีก่อนว่าจะพร้อมหรือไม่พร้อมนี่ครับข้อกองบอกครับสัญญาณพร้อม เสียงปรบมือดังๆครับมาแล้วเราจะเริ่มจับคะแนน อ้าวมาโหนี่เริ่มทำคะแนนแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับขยับตัวแล้ว จังหวะต้องแน่น นี่นะครับ ขยับตัวแบบนี้แม่สอดซ้าย นี่คือการคารวะแบบมาเลเซียครับยกขาแบบนี้แล้วสะบัดหัว อ้าวนี่แหละครับแม่มาแล้ว ไอ้เย็น มาแล้วครับจับดู ว่า พญาราชสีห์ได้เดินทางมา เพื่อจะที่ต้องการขึ้นไปสู่ภูผา เขาบอกไอ้ดอกไม้ชนิดนี้ มีค่ามากนัก กินแล้วจะมีพลังวังชา จะทำยังไงถึงจะขึ้นไปได้ ถ้าเราขึ้นไปด้านบนมันจะมีใครคิดทำร้ายเราหรือเปล่า เราจะขึ้นดีหรือไม่ขึ้นดี พญาราชสีห์พยายามคุ้นคิด เดินทางขึ้นไป สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ขึ้นไปบนภูผา เดินทางขึ้นมาแต่ละครั้ง ก็ทนความหนาวเหน็บไม่ได้เพราะอากาศมันหนาว หิมะปกคลุม ไอ้ต้นไม้พันนี้ มัน คันสีข้างซะเหลือเกิน พญาราชสีห์ลองดู ขึ้นไปมอง มันยังไง ไม่มั่นใจ ลองขยับตัวลองดูปรบมือสักครั้งครับนี่คือการให้คะแนนชุดแรก นี่ครับคือให้คะแนนชุดแรกไปแล้วเขาเรียกพื้นด้านล่างผ่านตอนนี้จับตาดูด้านบนครับคะแนนคนละชุด นี่แหละครับสิงโตพยายามที่จะมองด้านบน ไอ้ภูผาแห่งนี้มันก็ไกลเหลือเกิน พญาราชสีห์จะขึ้นไปยังไงจะเหอคอมอง มันยังไงเอาขึ้นมาแล้ว เสียงตะโกนดังๆครับจะเหอคอมอง มันยังไงกันไอ้ภูผาแห่งนี้ลองสำรวจดูก่อน มันติดหัวหรือเปล่า มา เราไม่มั่นใจเว้ยกลับมาดูก่อน ข้างหลังมันมีพยานอันตรายอะไรหรือเปล่า หมุน360องศา อัดแกลับมาอัดเพเอ้าพา นี่ครับ ขาหลังก็พาดตกลงไป กระแทกตัวขึ้นมาเอาขาหน้าเกาะไว้กระชากตัวกลับมาหมุน360องศา เสียงปรบมือดังๆครับผ่านไปแล้วเอาแล้วเฮ้ยตอนนี้รู้สึกอาการกลัวมันกลัวจับใจเสียเหลือเกินเอ้ยเมื่อกี้เราพลาดท่าตกลงไป ดีว่าขาหน้าตะคุยขึ้นมาได้ แต่กำลังชมทีมงานลูกหลวงพ่อโบสถ์บนครับคัดสรรศิลปินโดยคุณชูปานเกียวัฒน์เลอพี่ชูโบสถ์บนเจแปนโบสถ์บน เอาละจังเออขอบอกแล้วว่า ไอ้ตรงนี้ มันอันตรายหนักหนาไอ้ด้านหลังจะมีใครลอบทำร้ายเราหรือเปล่า พญาราชสีห์พยายาม จะขึ้นไปด้านหน้า ดังคุณคิด ไอเราก็จะไป อันตรายมันจะอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า พี่น้องนนทบุรีมากันเยอะเหลือเกิน ไอเราก็ขวยเขินเหลือเกิน มันจะยังไงกันวะเนี่ย อาการสิงโตมันบอกยาก นี่คืออากัปกิริยา มันยังไงลุกลี้ลุกลน มันสงสัยนี่ครับสิงโตสงสัยนี่ถือว่าเป็นคะแนน การให้คะแนนของศาสตร์สิงโต มันมีอยู่หลายสิบประการต้องอ่านให้จบนะครับ เผอิญผมได้มาหนึ่งชุด นี่สิงคโปร์จะส่งไปหนึ่ง ยังอ่านภาษาจีนไม่ออก เดี๋ยวให้มัมไปอ่านให้หน่อยนะมัมนะภาษาจีน คุณคิดมันจะไปยังไง พญาราชสีห์ใช้ความคิด มองซ้ายมองขวาถ้าเราพลาดท่าตกลงไปคงไม่เหลืออะไรแน่เมื่อกี้ดูที่ขาหน้า ยังตะเกียกตะกาย เราจะทำยังไงดีต้องดูแม่ เสียงกองการชับขึ้นมาพญาราชสีห์แม่มันคันเนื้อคันตัวนี่แล้วก็ ไอ้ขาหน้าของเราเมื่อกี้ ยืดขอมองด้านหน้ามันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง เสงลีเหาะตัวทางตัวทางตบมือดังๆครับตบมือแล้วรวย ไอ้เยอะขอบอกไอ้ดอกเหมยมันอยู่ตรงไหนไม่มั่นใจกระชากระปะด้านหลังมีใครตามมาหรือเปล่า ขยับตัวดูพญาราชสีห์มันอยู่ตรงไหนเอ้ย เอาหมุนแล้ว ปรบมือดังๆครับเคาะแล้วหมุนแบบนี้ต้องเกาะไว้ก่อนโอ้โห พญาราชสีห์มาถึงภูผาสุดท้าย มันจะยังไงไอ้ดอกเหมยมันอยู่ตรงไหน แม่มันจะยังไงกัน มันอยู่ตรงไหนเขาบอกว่า มีแต่กินมีแต่กินแต่ยังไม่เห็น ไอ้ดอกเหมยนี่มันโผล่มาเมื่อไหร่ อากาศมันก็หนาวเด็บเอ้ยพลาดท่าตกไปอีกแล้วเสียงปรบมือดังๆครับ โอ้โห มามันยังไงกันพ่อคุณ พญาราชสีห์พยายามที่จะทะยานตัวขึ้นมา แต่แล้วก็กินพงกหัวพลาดท่าตกลงไปอีก มันสองครั้งสองคราแล้ว เราก็อยากจะเดินไปข้างหน้า แต่เราก็ไม่มั่นใจซะละเมื่อกี้เราก็ตะเกียกตะกายมาครั้งหนึ่งแล้วไอ้ครั้งที่สองพลาดท่าหัวขมำลงไป พญาราชสีห์พยายามใช้ความคิดท่านกำลังชมทีมงานลูกหลวงพ่อโบสถ์บนครับ นายกผลและเชิญยิ้มให้การสนับสนุนครับและทีมงานบอลเชิญยิ้ม ควบคุมการแสดงโดยคุณบัญชาปานิวัฒน์หรือว่าพี่ชูเจแป้นป๋าปุ้ย นี่ครับวันนี้ จัดเต็มคุณคิดอยู่นาน เมื่อกี้หัวขมำไปรอบหนึ่งแล้วแม่ เราจะทำยังไงถ้าเราจะไปอีกนี่ ไอ้เหมยมันก็ยังไม่โผล่มาให้เราเห็นสักทีจะเงยคอมองอีกสักทีทำไมคุณ มันยังไงมันยังไงใช่หรือไม่ไอ้กลิ่นนี่หรือเปล่ามันเตะจมูกฉุนเฉียวนี่คืออาการที่ได้กลิ่น สงสัยขย้ำด้วยความดีอกดีใจเอางอกหัวเอ้ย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 หัวมันก็สั้นไม่ไหวทำยังไง ไอ้ข้างหลังมันจะมีคนมาหรือเปล่า เอ๊ะมันยังไง ไอ้หัวเราก็สั่นได้ด้วยพองอกหัวลงไปข้างล่าง ตูดก็ชี้เด่ขึ้นมาเฮ้ยเราจะทำยังไง พยายามราชสีห์ใช้ความคุ้นคิด ว่าจะทำยังไงขากระชากตัวกลับมันอยู่ตรงไหนตั้งสติปรบมือสักครั้งครับ ให้กำลังชมทีมงานลูกหลวงพ่อโบสถ์บนครับชาปานิวัฒน์หรือว่าพี่ชู นี่ครับพร้อมกับท่านนายกถั่วและเชิญยิ้มคุณบอลเชิญยิ้มครับ สิงโตพยายามคุ้นคิดเมื่อกี้โดนไปสองแล้ว พลาดท่าหัวขบำ เมื่อกี้เอาเดินทางมาอ่อนเพียเพลียแรงนี่คืออาการ ของพญาราชสีห์ใครง่วงแบบนี้บ้างไอ้จะ มันง่วงไม่ได้ อยากจะหลับสลึมสลือใครเคยนั่งรถเมล์แล้วหลับมั่ง <laughs> สังเกตดูผมคนหนึ่งสมัยก่อนนั่งแล้วคอห้อยตกเวลารถกระแทกทีเอ้าลืมตา นึกอาการ ต้องตีความให้ออกนี่ครับเอ้ยมันง่วง ง่วงจริงๆหรือว่าเฮ้ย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 ดาวดูปากดูตาครับนี่ครับคืออาการง่วงยังง่วงไม่ได้เว้ยยังไม่ได้กินดอกเหมย จะทำยังไง ง่วงก็ง่วงก็เราบางทีง่วงมันก็บอกไม่ถูกมันสลึมสลือ <laughs> ต้องตีอาการให้ออกนี่คือการให้คะแนนของ ทางด้านเจ้าหน้าที่หรือคณะกรรมการ ง่วงจับใจเลยพระคุณเอ้ยมันไม่ได้นะดอกเหมยมันยังไม่ได้เอาเฮ้ย ปรบมือดังๆครับนี่คืออาการของพญาราชสีห์ท่านดูกันมาทั่วแต่ก็ดูเขาเล่นกันอย่างนั้น ไม่มีครับน้อยคนผมกล้าพูดวิพากษ์วิจารณ์กันแบบนี้ตำรา มากมายขอบคุณพี่ๆทุกคน นะครับวงการสิงโต จะเป็นเฮียหยีหรือทางด้านทีมงานทุกทีมงานนะครับอยู่ตรงนี้ขอบคุณพี่ตุ้มมาอย่าง เอ้าเซ็งลีฮะตัวทางตบก่อนครับนี่เขาบอกคนรู้จริง 30 ปีที่แล้วดอกเหมยเอาไปไหน คลอดลูกนี่ล่ะ มันยังไง หมุนหนึ่งรอบพญาราชสีห์เอาหัวไม่ถึงหัวไม่ถึง ใช้ขา ปรบมือสักครั้งครับผ่านไปแล้วโอ้โห ความเฉลียวฉลาดคอมันสั้นก้มก็ไม่ถึงเงยก็ไม่ได้ก้มไปก็ตูดทีดอก พญาราชสีห์ขยับตัวแบบนี้อ้าว อ้าวดูหน่อยเจ๊บอกมาเฮงเฮงอีกแล้ว เอาใส่ปากเลยเจ๊เอาใครจะให้รีบให้โชว์ต่อ เอาดูด้วยใครให้ยกมือเลย ผมถามคำหนึ่งใครรู้บ้างทำไมต้องให้อั่งเปาสิงโตใครตอบผมได้มีรางวัล เขาบอกเคาะตั้งแต่หัวจดเท้า สิ่งไม่ดีจงฝากไปลูบหัวสิงโตเอาสิ่งดีๆกลับมาท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เช็คได้รายการสวยเฉียบครับถ้าเขาตอบมา โอ้โห อ้าวเฮงเฮงรวยรวยเคาะตั้งแต่หัวจดเท้าสิ่งไม่ดีฝากไปลูกสิงโต สิ่งดีๆกลับมาหาตัวเราและครอบครัว จากสิงโตไม่มีขายตามท้องตลาด บรมครูครูบาอาจารย์เขาสั่งสอนกันมา นี่แหละครับรูปสิงโต นี่แหละครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านท่านจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ นี่แหละครับถ้าผมพูดไม่จริงไปเช็คได้ครับทางรายการโทรทัศน์ นะโกหกไม่ได้ครับ นะพูดไม่ดีก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณ ท่านจะเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้ผมไม่ได้ว่านะนี่แหละครับ ถือว่าผมตรงนี้ยืนตรงนี้วันนี้ผมมาเพราะพี่ชายผม พี่ชูบทบนถือว่าสุดยอดของประเทศและพี่ถั่วและเชิญยิ้มคุณบอลเชิญยิ้ม และดับพวกนี้ถือว่าเป็นกุนซือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย เช็คได้ครับ คุณไปดูรายการที่ผมออก Hot Story คุณจะรู้ศาสตร์ของการแสดงสิงโตทำไมต้องให้อั่งเปา ตำราเขาสอนมาแบบนี้ เวลาเราไปหาเจ้า จุดธูปเผาหูเคาะตัวให้เราดีสิ่งไม่ดีเราไปไหว้เจ้าขอพรสิงโตมาจากไหนใครตอบได้ บางคนสิงโตบ้าน ไม่ใช่ครับ ตำราคนจีน เทพแห่งสิงโต เหาะจากสวงสวรรค์ องค์จักรพรรดิครองบัลลังก์อยู่ สิงโตตัวน้อยล่องลอยจากสวงสวรรค์มองอยู่หน้าพระพักตร์ขององค์จักรพรรดิ พระองค์ท่านตรัสสั่งอามาตย์ราชบริพารว่า ไอสัตว์ตัวนี้มันคืออะไร ข้าราชบริพารคนที่มีอายุมากตอบว่า สัตว์ตัวนี้ชื่อว่าสิงโต คนที่มีบุญญาธิการถึงจะได้เห็น จากนั้นสิงโตได้ผงกหัวเพียง3 ครั้ง คารวะองค์จักรพรรดิและลอยขึ้นสู่สวงสวรรค์ จากวันนั้นองค์จักรพรรดิได้สั่งให้ ขุนนางตามหา ผู้ที่สานหัวสิงโต เป็นครั้งแรกของโลก คือใครรู้ไหมครับ ตระกูลโงได้สานหัวสิงโตเป็นครั้งแรกเพื่อนำไปสักการะ ที่มี ผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ นี่แหละครับตำรามันมีจริงท่านหาเจอหรือเปล่า สีเหลืองหมายความว่าอะไร ตำราสิงโตมาจากไหน นี่แหละครับสิงโตในสายพันธุ์ของตำรามีเพียงไม่กี่สี ในตำนานของสามก๊ก กวนอู นี่ครับเทพเจ้า นะเละคุย นี่ครับขงเบ้งแต่ละองค์แต่ละองค์เขามีศาสตร์กูใครอยากรู้ เปิดเข้าไปดู ขอบพระคุณขอบพระคุณนี่นะครับแม่ เห็นดอกไม้ มันกระแทกเข้าไปในคอหรืออย่างเอ้ยนี่คืออาการอะไรครับ ขบเคี้ยวเคี้ยวควัดหวงของ มันหวงของแล้วก็ ใครเคยมีสุนัขใครเคยมีหมาที่บ้านใครเคยมีแมวที่บ้านเวลาให้ของเขาจะยื้อ มันยังไงเอ๊ะ เล่นแป๊บเดียวหล่นนะใครอยากรู้ทำไมต้องคายมาแบบนี้ใครอยากรู้ตบมือให้สิงโตเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง ถ้าอยู่ตรงเนี้ยเราเวลาสิงโตเขากินหมด ท่านจะหมดเนื้อหมดตัว ที่เขาคายออกมาแปลว่า เขาเหลือกินเหลือใช้ใครอยู่ตรงนี้พี่น้องนนท์ ขอให้ทุกคนเหลือกินเหลือใช้ตบมือดังๆนี่แหละโอ้โห พญาราชสีห์ มันมีศาสตร์จริงๆอ้าว อารวะด้วยอ้าว ปรบมือให้นักแสดงครับสุดยอดของประเทศไทย อ้าวเปลี่ยนหัวให้ด้วยเอามา ใครได้อ่างเปาเขาบอกทำไมต้องลูบหัวสิงโต มันดียังไง สิ่งไม่ดี